วันนี้ผมจะมารีวิวตัว linkgoBlock นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าอุซุยเทนเงนนะครับ เป็นเสาหลักเหมือนกิยูกับเป็นโงคุนะครับ เป็นเสาหลักเสียงนะครับ ปานเสียงนะครับ ผมไม่รู้ ผมจำไม่ได้นะครับ ว่ามีกี่กระบวนท่านะครับ แต่ผมรู้ว่าตอนแรกๆเขาเป็นนินจามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่เป็นตัวต่อนะครับ ตัวเกลียวนะครับ ตัวนี้มี229 ชิ้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะมีตัวแมนนวลอยู่นะครับ เป็น หรือให้ดูนะครับว่ามันจะ เป็นยังไงตัวเราจะต่อตามเขายังไงนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะต่อนะครับ แล้วเจอกันครับ ผมก็ใช้เวลาไป2 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทาง YouTube และกดไลค์ทาง Facebook ด้วยนะครับ บ๊ายบาย